นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับนักศึกษาเราจะมาซ่อมนะทีวี JVC นะครับยี่ห้อ JVC G Series นะฮะ25 นิ้วนะครับอาการเสียของตัวนี้นะครับนักศึกษาดูนะครับตัวนี้นะฮะคือสีมันหายไปสีหนึ่งนะครับสีแดงหายไปสีหนึ่ง มีสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับสีเขียวกับสีน้ำเงินสีแดงหายไป เรามาดูนะครับนะอันนี้แกะออกมาแล้วให้เด็กแกะเป่าฝุ่นแล้วนะครับนะทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่ยังปุ่มนี่ยังมุบอยู่เลยเนี่ยนะฮะปุ่มนี่มุบไปเลยนะครับ อาการสีนะฮะสีแดงหายไปนะครับ เรามาดูวงจรนะครับมาดูวงจรแกะออกมาแล้วนะครับเรามาดูวงจร วงจรภายในนะครับ วงจรภายในของมันนะครับ นี่นะครับนะ ไฟแบกนะครับไฟแบกนี่ไฟแบกนะครับไฟแรงดันสูงนะครับ นี่นะครับบล็อกการทำงานนะผมก็ได้อธิบายไปแล้ว ดูนะฮะ นี่นะ ชุดนี้คือชุดแล้วฮะแหล่งจ่ายไฟนะครับนะ แหล่งจ่ายไฟนะครับนะเดบิตนะครับนะเอาฟิลนะครับ อันนี้เป็นนะฮะ degaussing นะครับนี่คือเป็นเอาฟิลเหมือนกัน นี่มาแปลงพาไทพาร์ทนะฮะ400นะฮะอันนี้จะเป็น switching ใช้แล้ว IC เป็นตัว switching นะฮะนี่มาแปลง switching นะครับมาแปลง switching อันนี้จะเป็นจุด tuner ดู C ตัวนี้นะฮะบวมอีกต้องเปลี่ยนแล้วนะครับนะฮะตัวนี้เนี่ยบวมอีกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย โปดออกมาเลยนะครับนะฮะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้ IC ควบคุมนะครับนี่ IC ควบคุมนะครับ ใช้ตัวใหญ่เลยนะครับ IC ควบคุมอันนี้เป็นบอร์ดเก่าแล้วนะครับ มาดูนี่ไฟแบกนะครับ นี่ยกนะครับ ยกนี่นะฮะ นี่เป็นฮอนะครับฐานฮอ ฐานฮอแล้วก็มาแปลงได้ ได้หอนะครับเวอร์ เวอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับนะเวอร์นี่นะครับเวอร์ ตัวนี้นะครับนะเวอร์นี่นะฮะRGB อยู่นี่นะครับ RGB นี่จะใช้นะครับนะแดงเขียวน้ำเงินนี่ยังใช้เป็นรุ่นเก่าเลยนะครับยังใช้เป็น Transister อยู่เลย นะครับ Transister 3ตัวนะครับ Transister นะฮะ เรามาดูนะครับนี่นะครับตัวนี้หลวมแน่นอนนะครับ Transister หลวมแน่นอน นะครับเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวครูจะจับโยกโยกนะครับ โยกโยกดูซินะครับ Transister นะครับ Transister แต่ละตัวนะครับแต่ละตัวนะฮะเดี๋ยวโยกตัวนี้นะครับ มันหลวมอยู่นะครับโยกนะฮะ นี่นะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะหลวมเนี่ยนะครับนะ โยกแล้วตามมือเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สามตัวนะครับเราต้องนะฮะ นะครับนักศึกษานะครับอันนี้นะครับกูให้นักศึกษาในย้ำจุดบัตรกีไว้แล้วนะครับนะ ย้ำที่ ซ็อกเก็ตด้วยนะครับนะ RGB แล้วนะครับ ย้ำที่ซ็อกเก็ตแล้วนะครับย้ำนะฮะจุดบัตรจีเนี่ยนะครับ RGB นะครับ Transister 3ตัวนะครับ ย้ำจุดบัตรจีไว้แล้ว แล้วก็มาดูภาพที่หน้าจอนี่นะครับนะย้ำนะสายเวลาเธอย้ำนะเธอต้องย้ำให้ R ตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย R ตัวนี้ด้วยนะครับนะ3ตัวนี้ด้วยนะครับ R นี่ด้วยนะครับนะย้ำด้วยนะครับย้ำหมดเลยนะ มาดูภาพหน้าจอนะครับนะภาพหน้าจอ มาดูภาพหน้าจอนะครับนะ นะครับสีมาแล้วนะครับนี่นะครับนะฮะ สีมาแล้วนะครับ นี่ก็คืออาการเสียของนะ RGB มันไม่ได้เสียนะจุดบัตรกีมันหลวมเฉยๆนะครับนะ RGB มันหลวมนะครับ เป็นหลวมก็ ย้ำจุดบัตรจีก็หายแล้วนะครับนะ
น แบบว่าปัญหาของมันก็คือเธอซื้ออาวุธพวกนี้และ
แล้วใส่เชื้อเข้าไป นะครับ
ไม่เคยใช้อาวุธพวกนั้นเลยตลอดชีวิต แต่ว่าเธอ
เดี๋ยวเราก็จะมาแล้วฮะนะตอนนี้ RGB คือมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาให้ย้ำจุดบัตรกีนะ ภาคเวอร์ด้วยนะครับนะภาคเวอร์แล้วก็เปลี่ยนตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับนะ บางทีเมื่อกี้เปิดใหม่ปุ๊บสตาร์ทมันมีเสียงนะฮะมีเสียงร้องมีเสียงคราง นะฮะ เพราะตัวเก็บประจุนี่มันนะฮะตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับอันนี้คือปิดเครื่องแล้วนะครับมันบวมนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับนะ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเก็บประจุนะครับ นะครับนักศึกษานะฮะอันนี้นะได้เปลี่ยนนะครับตัวเก็บประจุแล้วนะครับนะที่ถอดออกมานะครับดูนะ นี้เป็นตัวเก็บประจุนะครับตีฟิลเตอร์นะครับนะ110 โวลต์ ที่ถอดออกมาเมื่อกี้นะครับนะ มันเสียนะครับตัวนี้นะฮะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมดูข้างในเนี่ย ดูขามันนะครับเนี่ย ขามันนะไม่ไหม้หน่อยนะครับเนี่ยนะครับ เวลาเปิดเป็นนานๆปุ๊บเสียงคลางตืดๆเลยนะครับนี้ ได้เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ ใส่ไป250โวลต์นะครับได้200โวลต์นะครับ200โวลต์1,100ไมโครฟาราดนะครับอันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพหน้าจอนะครับ ปัจจี IC เบอร์แล้ว นะครับเรามาเปิดดูนะครับดูภาพหน้าจอนะฮะ การมันก็คือนะมี2จุดก็คือ สีมันเพี้ยนนะครับสีแดงไม่ออกนะครับ นี่เราได้บัตรจีแล้วนะครับบัตรจี RGB นะครับ มาดูภาพหน้าจอนะครับอันนี้นะฮะ วิดีโอนะฮะ นี่นะฮะอาการของมันนะครับ
ช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาด ซึ่งสามารถส่งต่อข้อมูลที่สะสมกันมาในช่วงชีวิตได้
นี่แสงออกมาแล้วนะครับนะแสงชัดเจนนะครับนะมีสีแดงออกมาแล้วนะครับ
ฝูงช้างพึ่งพาสติปัญญาที่สั่งสมมาของพวกที่อาวุโสกว่าเพื่อความอยู่รอด
ครบแล้วนะครับแต่ก่อนแสงสีแดงมันหายไปนะครับนะสีแดงมันหายไป
แต่ช้างที่แก่ที่สุดก็มีงาขนาดใหญ่ที่สุดด้วย เมื่อช้างในฝูงของมายาถูกฆ่า ความรู้ที่มากมายก็จะตายไปกับมันด้วย
นี่ก็นะฮะเสร็จแล้วนะครับนะ JVC 25 นิ้ว นะ
มีครอบครัวช้างประมาณ 70 ครอบครัวในซามบูรู
การเสีย ของมันก็คือนะสีนะครับสีมันเพี้ยนนะฮะ RGB นี่นะครับ3ตัวบัญชีหมดเลยนะครับนะแล้วก็
ไม่มีใครที่ปลอดภัยได้ทั้งหมด
R นี่ด้วยนะครับ R ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะตัวเก็บประจุนะครับ
Little Pinkfoot เพิ่งมีอายุได้เพียงสัปดาห์เดียว
ตรงนะครับตัวเก็บประจุตรงนี้นะครับเสีย
และอยู่ภายใต้การปกป้อง มันมีชีวิตที่ไม่ต้องกังวลในฝูงที่ใหญ่ที่สุดและมั่นคงที่สุดในเขตป่าสงวน
นี่นะฮะ นะครับอันนี้ก็คือนะฮะจบแล้วนะครับการซ่อมทีวีนะฮะอันนี้
ซิลเวียแม่ของมันเป็นหัวหน้าฝูง แต่ชีวิตของมันทั้งสองตกอยู่ในอันตราย
25 นิ้วนะฮะ JVC
เมื่อปีที่แล้วซิลเวียถูกยิงโดยพวกลักลอบตัดงาช้าง
นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ